ฝึกแปลกันค่ะ Independence of the judiciary ความเป็นอิสระ of จะแปลว่าของนะคะ แล้วก็ the judiciary จะแปลว่า ตุลาการ แปลได้ว่าความเป็นอิสระของตุลาการค่ะ ในส่วนของข้อหนึ่งนะคะ The independence of the judiciary shall be guaranteed by the state and enshrined in the constitution or the law of the country. ในส่วนของประโยคนี้ประธานจะอยู่ตรงคำว่า the independence of the judiciary นะคะ ส่วนนี้จะเป็น subject คือเป็นประธาน กริยาแท้จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตั้งแต่คำว่า shall be guaranteed ในส่วนนี้จะเป็นกริยาแท้ตัวแรกนะคะ เป็น verb นะคะ แท้ตัวที่หนึ่งนะคะ และถูกเชื่อมด้วย and ตัว verb แท้ตัวที่สองก็ยังคงใช้ shall be เหมือนกันนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วย and จึงไม่ใช้ shall be ซ้ำ คำนี้จะอ่านว่า enshrined enshrined ออกยากนิดนึงนะคะคำนี้แปลว่า ตั้งขึ้น ก่อตั้งขึ้น กำหนดขึ้นนะคะ The independence of the judiciary เราได้โครงมาแล้วนะคะ ว่าแปลว่าความเป็นอิสระของตุลาการ shall be guaranteed แปลว่าจะต้องหรือพึงใช้ว่า shall be เนี่ย เราสามารถแปลได้ว่าจะต้องนะคะ พึง ให้หรือย่อมนะคะ อาจารย์ก็จะแปลกลางๆไปว่าจะต้องนะคะ ความเป็นอิสระของตุลาการจะต้องได้รับการรับประกันจากรัฐ เราก็จะแปลคำว่าโดยนะคะ ซึ่ง by เนี่ยเป็นคำเชื่อมที่มักจะใช้คู่กับ passive voice นะคะ จะต้องได้รับประกันโดยรัฐนะคะคำว่ารัฐก็จะใช้คำว่า state นั่นเองนะคะ the state นะคะ จะแปลคำว่า by เนี่ยแปลว่าโดยหรือจากรัฐก็ได้ค่ะ ก็จะได้เป็น ความเป็นอิสระของตุลาการ จะต้องได้รับการรับประกัน จากรัฐ คราวนี้เราก็จะมาแปลในส่วนของคำว่า and บ้างนะคะ คือตรงนี้เราก็จะแปลได้ว่าและนะคะ คำว่า enshrined จะต้องแปลว่าถูกนะคะ ถูกอะไร เราอาจจะไม่แปลคำว่าถูกก็ได้นะคะ เก็บไว้ก่อน ถูกอะไรคะ ถูกกำหนดนะคะ บางทีก็จะแปลว่าบัญญัติก็ได้นะคะ คำว่า enshrine เนี่ยนะคะ ใน Constitution รัฐธรรมนูญนั่นเองนะคะ or or เจอคำเชื่อมอย่าลืมวงไว้ด้วย หรือนะคะหรืออะไรคะ the law of the country กฎหมายของประเทศ เห็นไหมคะ เราก็จะได้หนึ่งประโยคแล้วสำหรับ The independence of the judiciary shall be guaranteed by the state and enshrined in the Constitution or the law of the country ความเป็นอิสระของตุลาการจะต้องได้รับการรับประกันจากรัฐ และถูกบัญญัติในรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายของประเทศนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของการแปล ถ้าสมมุติเรามีเวลาเราก็สามารถเกลาภาษาได้อีกว่าจะใช้คำว่าพึงได้รับการรับประกันอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือพึงรับประกันจากรัฐก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่เราจะใช้คำว่าถูกหรือเปล่า หรือใช้คำว่าได้รับหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของการแปลได้เลยนะคะ เรามาดูประโยคที่สองค่ะสำหรับประโยคที่สองเนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่คำว่า it นะคะ ว่ามันจะแทนอะไร It is the duty of the uh, it is the duty of all governmental and other institutions to respect and observe the independence of the judiciary ในส่วนนี้ it is the duty แปลว่ามันคือหน้าที่นะคะเเราสามารถที่จะละการแปลคำว่ามัน คือคำว่า it ได้กลายเป็นเป็นสิ่งนะคะ สิ่งนี้เป็นหน้าที่ของรัฐทั้งปวงนะคะ อันนี้เราจะแปลยังไง เรามาดูคำนี้ค่อนข้างยาวนะคะ it is มันคือหน้าที่ เราจะแปลแบบนี้ก็ได้ ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ ในการแปลคำว่า it ตรงนี้นะคะ แต่อาจารย์จะแยกมันออกมาให้ดูว่า ตัวนี้จะแปลว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าใหม่ให้ดูอ่ะเรามาดูต่อนะคะ it is a duty ตรงนี้จะแปลได้ว่ายังไงสำหรับคำว่า it นะคะ เราก็แปลแบบธรรมดาก่อนแล้วค่อยไปทำให้มันสละสวย มันคืออะไรคะ กริยาแท้คือ is นั่นเองนะคะ มันคือ หน้าที่นะคะเผอิญว่ามี of นะคะ เราก็แปลมันว่าของนะคะ คราวนี้ or governmental and other institutions จะสังเกตได้ว่าตัวของคำนามหลักเนี่ยคือคำว่า institutions ดังนั้นเราก็จะแปลคำว่า institutions ก่อน institutions แปลว่าหน่วยงานหรือองค์กรนะคะ ในส่วนนี้ก็จะแปลว่าของหน่วยงานอ่ะ institutions แปลว่าหน่วยงานก็ได้นะคะ หรือสถาบันก็ได้นะคะ หรือองค์กรก็ได้ แล้วแต่เราจะแปลนะคะ แต่ถ้าใกล้เคียงที่สุด institution มักจะแปลว่าสถาบันนะคะ ดังนั้นมันก็จะแปลได้ว่า มันคือหน้าที่ของสถาบันของรัฐและอื่นๆทั้งปวงนะคะ เขาเรียกว่ามันเป็นหน่วยงานของรัฐและหน่วยงานอื่นๆทั้งปวงนั่นเองนะคะ to ก็จะแปลว่าเพื่อที่จะนะคะคำนี้จะแปลว่าเพื่อที่จะ respect เคารพนะคะ and วงไว้และ observe แปลว่าปฏิบัติตาม the independence of judiciary ปฏิบัติตามอะไร ปฏิบัติตามความเป็นอิสระของตุลาการนั่นเอง แปลจะแปลได้ว่ายังไง It is the duty มันคือหน้าที่ของสถาบันของรัฐทั้งปวง และสถาบันต่างๆ คำว่า other เนี่ยจะแปลว่าต่างๆ หรืออื่นๆก็ได้ค่ะ ที่จะคำว่า to เนี่ยจะแปลว่าที่จะหรือว่าเพื่อที่จะก็ได้ค่ะ เคารพ respect และ observe ปฏิบัติตามไหมคะอืมตามด้วยกรรมค่ะ ได้เลยใช่ไหมคะว่า ความเป็นอิสระของตุลาการ ดังนั้นประโยคนี้จึงสามารถแปลได้ว่านะคะ The independence of the judiciary shall be guaranteed by the state and and enshrined in the Constitution or the law of the country. ในประโยคแรกนี้จึงแปลได้ว่าความเป็นอิสระของตุลาการ ย่อมได้รับการรับประกันจากรัฐและกำหนด ในรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายของประเทศ ส่วนในประโยคที่สองเราก็จะไม่แปลคำว่า it ว่ามันนะคะ สิ่งนี้เป็นหน้าที่เราก็จะแปลจากคำว่ามันนะคะ ที่แปลไว้ในต้นร่างเนี่ยว่าสิ่งนี้นะคะ สิ่งนี้จะเพราะกว่านะคะ คือหน้าที่ของสถาบันของรัฐทั้งปวงและสถาบันต่างๆที่จะเคารพและปฏิบัติตามความเป็นอิสระของตุลาการนะคะ ก็มาจากประโยคภาษาอังกฤษที่ว่า It is the duty of all governmental and other institutions to respect and observe the independence of the judiciary.
วันนี้พาแปลแค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะ ขอให้โชคดีค่ะ